มวยเด็ด789 เล็งเห็นถึงรางวัลเกียรติยศของนักมวย ควรจะให้แฟนมวยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ จึงทำคัดเลือกนักมวย 10 คนที่จะเข้าร่วมให้แฟนมวยร่วมโหวตตัดสินนักมวยยอดเยี่ยมขวัญใจมหาชน ประจำปี 2563 นี้ และคัดเลือกคู่มวยดุเดือดจากทุกศึกทุกสาย ให้แฟนมวยร่วมโหวตตัดสินหาคู่มวยที่ดุเดือด สนุกที่สุดในปี 2563 นี้โดยเงินรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมขวัญใจมหาชนจำนวน 100,000 บาท และเสื้อสามารถมวยเด็ด789 และคู่มวยดุเดือดรับรางวัล 100,000 บาท และเสื้อสามารถมวยเด็ด789 เช่นกัน แบ่งเงินรางวัลให้กับนักมวยทั้งสองเท่าๆกัน ถ้ามีผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และมีผู้คนให้ความสนใจกับรางวัลนี้ ทางแฟนเพจมวยเด็ด789 จะทำการจัดให้แฟนมวยได้ร่วมโหวตรางวัลนี้ทุกๆ ปีต่อไป ผู้เข้าชิงรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมขวัญใจมหาชนปี 2563 มีดังนี้ 1. เสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรม 2. ซุปเปอร์บอลทีเด็ด 99 3. รณชัยตอลามินทา 4. รถถังจิตเมืองนนท์ 5. กุหลาบดำสจเปียกอุทัย 6. กัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ 7. ปืนกลตอสุรัตน์ 8. พระจันฉายพีเคแสนชัย muaythai ยิม 9. ชูเจริญดาบลันสารคาม 10. ก้องไกลเอนนี่ muaythai ส่วนรางวัลคู่มวยดุเดือดแห่งปี 2563 มีดังนี้ 1. ดาบดำปตททองทวี กับเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบย 2. เพชรสังวานสอสมานกาเมนกับยอดเพชรสอสปาร์คยิม 3. คมปตักซินบี muaythai กับ ET ทีเด็ด 99 4. สถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่กับเพชรสมหมายสอสมหมาย 5. เสกสรรอ้อขวัญเมืองกับก้องไกลเอนนี่ muaythai 6. แพรวพราวมวยเด็ด789 กับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ 7. เสกสรรอ้อขวัญเมืองกับธนนชัยแฟร์เทค มวยเด็ด789 ขอเชิญสมาชิกร่วมโหวตหานักมวยยอดเยี่ยมขวัญใจมหาชน และคู่มวยดุเดือดประจำปี 2563 สามารถร่วมโหวตได้ถึงวันที่ 6 มกราคม ปี 2564